สวัสดีค่ะ คลิปคานรถไถน้อยเฮาก็ห่างหายไปโดนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ลูกค้ามาค่ะ ช่างเพิ่นก็เลย รีบมาเฮ็ดให้ค่ะ ช่วงนี้ช่างก็อยากยุ่งจักหน่อยค่ะบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เลยค่ะ แต่หลังปีใหม่มาเงียบเลยเนาะออเดอร์ก็เลยได้ เจ้าหนึ่งค่ะ
แต่ว่าบ่เงียบบ่มีเวลาเฮ็ด
แต่ <laughs> บ่มีเวลาเฮ็ด คันที่ตั้งใจเฮ็ดก็พอได้มาเรื่อยๆอยู่เนาะ
งาน บ่มีเวลา จังไดก็ไปแล้วเด้นี่ หนีอีกแล้วโอ้ยยากหลายอันลูกค้าก็ได้เข้าใจกันเด้อ
<laughs>
ผู้ใดอยากได้ก็ ทนจักหน่อยเฮ็ดให้แน่นอนล่ะคันรับปากแล้ว ตอนนี้กำลังยาก
อัน ชิ้นนี้อั่นส่งลงไสเนาะจ้ะ
สุรินทร์
โอ้จังหวัดสุรินทร์เด้อจ้า
คนสุรินทร์ โอ้ยยากจ้ะ สร้างก็ได้ ก็ได้รับปากแล้วเฮ็ดให้ซุคนล่ะครับ แต่ว่าอยากถ่ายจักหน่อยมันยาก
เคลียร์งานทางหนึ่งได้ก็ฟ้าวมาอีกทางหนึ่งเนาะ
ตื่นขึ้นเฮ็ดรถได้นี่
<laughs> ยังมืดๆอยู่เนาะ
ยังมืดอยู่เด้นี่ครับตื่นขึ้นเฮ็ดรถเฮ็ดแล้วก็จัก3 โมงก็ไปแล้วเด้แต่ว่าแล้วแท้แล้วว่ารับส่งมื้อนี้ก็ต้องส่งมื้อนั้น
ภาพยังสลัวๆอยู่
ยังสลัวอยู่ เฮ็ดว่าสิส่งก็ต้องเฮ็ดส่งให้ได้มื้อนั้นล่ะ พอเขารับปากแล้วเขาก็ต้องส่งให้ได้ส่งให้เพิ่นให้ได้
อืม
แต่ว่า ก็เฮ็ดให้เร็วๆซุคนล่ะครับแต่ว่ามันยาก
ช่างเฮ็ดอยู่ผู้เดียว <laughs> เฮ็ดอยู่ผู้เดียว ก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่ยังคอยกันอยู่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ยังคอยติดตามคอยสั่งสินค้าอยู่เนาะค่ะ ตัวนี้เบิ่งไปเบิ่งมาคืองามค่ะ เนาะ เอองามงาม <laughs> ตรงดี เหล็กก็แบบงาม เบิ่งไปเบิ่งมางามอยู่เดะ
บูทกับบูทอย่างดีเด้เฮ็ด
อืม
มันบูทธรรมดา
อืม
เฮ็ดวิธีนั้นวิธีนี้ว่ามันเฮ็ดง่าย
ช่างเฮ็ดมาหลายชิ้นแล้วเพิ่นก็เริ่มเก่งงานแล้วเนาะค่ะ รู้สึกว่าชิ้นนี้งาม อันนี้เขาสั่งแบบธรรมดาเนาะ
แม่น
มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นถามมาหกรูแพงคักแม่นบ่ค่ะ
แพงอยู่ครับ
เออ
หกลูกจะดุมตัวหนึ่งกันว่าง่ายกับไอ้ไปเช็คเบิ่งลาซาด้าล่ะ
อืม
บ่ได้ตัวกัน
อืม
ตัวกับพันกว่าบาท
อืม
ตัวละนะไม่ใช่ว่าคู่นะตัวนึง
อืม นี่ก็รอแต่งนิดหน่อยแม่นบ่ค่ะ
งานรอแต่ง
อืม แล้วก็ได้แล้วแม่นบ่จ้ะ
ได้แล้วรอดุมมันครับ
อืม อืม
ดุมจะสิมาส่งมื้อใด
เออ รอดุมอย่างเดียว
ที่ว่า บ่เกินมื้ออื่นเนาะ เนาะ
ดุมมาแล้วเราก็สิมาฟ้าวใส่ส่งลูกค้าเนาะเพราะว่านัดเพิ่นมื้อใดก็ฮึ
แม่น นัดเพิ่นวันอาทิตย์บ่อาทิตย์ก็จันทร์ละได้ส่งแท้ละ
อ๋อบ่อาทิตย์ก็วันจันทร์เด้อจ้า
คิดว่า เพราะว่าเขารอดุมแล้วเขารอตะของมา
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
เราก็มาแต่งนิดหน่อยแต่งให้มันงาม
ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ
เราก็มาแต่งอีก มาแต่ง
เออ
นี่มันถ้าได้แต่งเนาะดิบๆอยู่เกินก็ดิบๆมาแต่งอีก
อืม อืม จ้ะ
รอดุมมันอยู่ครับ
จ้ะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาตามเบอร์คือว่าล่ะเนาะ
ครับ
เออก็ขอเวลาให้ช่างนิดนึงเพราะว่าช่างเพิ่นกำลังสร้างบ้านน้อยกลางนาอยู่จ้า นี่แหละจ้าผลงานเพิ่นชิ้นแรกเพิ่นสิเอาไปลุย บ้านน้อยกลางนาค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นกำลังยากๆอยู่กับ
เก็บ
บ้านน้อยเพิ่นล่ะเพิ่นสิเฮ็ดหม้องเก็บรถไถค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดหม้องรถอันเก็บรถไถไหมค่ะเพราะว่า ที่นากับที่อยู่มันอยู่คนละหม้องไหมค่ะพี่น้องมันก็เลยอยากส่งยากๆจักหน่อย ตั้งแต่เฮ็ดมาบ่ทันได้เอาไปลองเลยค่ะพี่น้องเอ้ยอยากลองคือหยังนี่ มันอยู่ไกลโพดที่นากับอันที่บ้าน
มัน ขนส่งลำบากเวลาเก็บเวลาอย่างมันลำบาก
<laughs> เออขนส่งลำบาก
นี่เวลาเขาไปเอามามันลำบากเพอมัน
เออ
ก็ห่าง
ประมาณ
ไว้ไปหาถึง30 กิโลเนาะ
เออที่นากับบ้านเนาะ
ครับแม่นถึงว่าเก็บขึ้นขนไปขนมาโอ้อันตรายรถก็หลาย
จ้ะ <laughs> เออ
เลยเฮ็ด มองไว้เลยจบ
เออ
เลยยากแน่ละครับแต่ว่าก็ได้รับปาก
เออช่วงนี้ยากๆจักหน่อย
ผู้ใดว่าจะเฮ็ดให้ก็ต้องเฮ็ดให้ส่งเลยครับ
อา
อันนี้เพิ่นก็ลูกค้าเพิ่นส่งมาจากสุรินทร์
สุรินทร์
ครับสุรินทร์
จ้ะ
รับปากเพิ่นแล้วว่าต้องส่งก็ต้องเฮ็ด
เออ
ครับ นั่นจักหน่อยแต่ว่าเฮ็ดแท้
อืม รถไถน้อยเราก็ งามๆจ้ะ <laughs> อยากลองคัก จนไปสร้างหม้องอยู่ให้แล้ว <laughs> เอาคลิปนี้ก่อนก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะช่างเนาะเดี๋ยวรอดุมเนาะจ้ะเนาะค่ะดุมมาเราจะ
มาประกอบ
ฝ่าเอามาประกอบ
มาประกอบอีกรอบนึง
ค่ะแล้วก็สิ
จัง ครับ แล้วก็แพ็ค
รีบส่งให้
ส่งลูกค้าเลย
ค่ะ เอาคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ